เอาละครับเที่ยวต่อไปนี้เป็นเที่ยวที่ 20ท่านผู้ชมเป็นหน้าที่ของ55ฝีพาย
เป็นมวยคู่เอก
ครับผมร่องน้ำแดงนั้นมอบหน้าที่ให้กอกระจกกุมภวาปี
หน้า
ส่วนร่องสีน้ำเงินนั้นมอบให้เทพแสนชัยครับท่านผู้ชม
เอาละครับคู่นี้เป็นเรือดีประเภท5ดาว55บายบาย
ใช่
พี่น้องจากอุดรธานีพบกับพี่น้องจากมุกดาหาร
ครับผม
เที่ยวแรกเทพแสนชัยแชมป์จากลุ่มน้ำโขงเป็นฝ่ายชนะมาก่อนมาดูเที่ยวนี้กอกระจกกุมภวาปีจะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่
ขอบคุณทีมงานคณะกรรมการผู้จัดครับขอบคุณทุกฝ่ายด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณพี่น้องชาวเรือทุกๆลำครับขอบคุณทุกรอยยิ้มทุกกำลังใจทุกกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทางทีมงานพลอยซับ แพรสวยพลอยใสครับร่วมถ่ายทอดกันมาโอ้โห ตอนเย็นนี้ต้องลาจากกันแล้วครับสนามหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับเอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เรือน่าจะเข้าทุ่นเข้าที่เราก็ต้องฉวยโอกาสช่วงลมไม่แรงจัดการกับการแข่งขันครับ เราลุ้นเต็มที่ให้เสร็จแต่หัววันนะครับ จบจาก55ฝีพายคู่ของกอกระจก กุมภวาปีกับเทพแสนชัย เชิญทีมงานเจ้าแม่ตะเคียนแก้วประเภท40ฝีพายกับทีมงานเขาวงนาวาทีสปอร์ตครับเตรียมตัวไปรอเลยเข้าจุดปล่อยแล้วจากนั้นเป็นหน้าที่ของสาวสวยเมืองฟ้าเจอเจ้าแม่ธรรมเนียมรอบกับสายน้ำแล้วถัดไปครับเป็นหน้าที่ของกอกระจกกุมภวาปีประเภท55ฝีพายศรีกาฬสินธุ์สุดท้ายในรอบเปลี่ยนทางน้ำเราต้องมาดูคะแนนครับว่ามีใครบ้างที่เสมอกันแล้วมาจับร่องน้ำแข่งกันใหม่อีกเที่ยวหนึ่งหาผู้ชนะ เป็นเจ้าแม่คำไหลเจอเทพแสนชัยครับท่านผู้ชม
ผู้จัดการของเจ้าแม่ฝนทิพย์มายังครับถ้ามาก็ส่งด่วนด้วย
ออกมาแล้วจ้า
ออกมาไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีเท่าไหร่ใส่เต็มที่บนบีจีกันมาเป็นจ้าระบาดเลยทีเดียวกับพี่น้องชาวเรือมาดูซิว่าของกระจกกุมภวาปีร่องน้ำสีบานเปิดแรงแสงหนีกับเทพแสนใจใส่กันมาจนนี่จังหวะท้าตาตาหัวต่อหัวท้าต่อท้าตามตะวันสายน้ำแตกกระสานสาเถนบอกเห็นพระขับเป็นตินบินมาเหนือน้ำใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาจนนี่จังหวะมีขับรถลาวาซอกกุมภวาปีเจอกับพี่น้องมุกดาหารเอาเลยเว้ยเอาเลยว่าเรือทั้งสองลำเปิดผายหงายมือใส่กันแล้วไม่มีใครยอมใครเปิดศึกวัดใจใส่เต็มที่บนบี้กันมาตาต่อตาฝันต่อฝันละจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมในสนามรบไม่มีคำว่าพบกับพี่มาน้องกันสัตว์ไปอีกแล้วสุดยอดเลยเหนือเทพแสนชัยเทพแสนชัยบอกว่าเจอกับปอกกระจกกุมพระมาปีตอนนี้เพียงละเทพแสนชัยขอจกละเทพแสนชัยตีโอ้ยอยู่ตรงนี้ยังไม่อยู่ตรงนี้ไม่มีคนเรียนประมาณ100 เมตรจะเข้าใจดูดีๆนะครับท่านผู้ชม
เอาละครับดูดีๆไม่เฮแม่ไม่ธรรมดาแล้วสุดท้ายก็ไหล ลื่นพรวด
เข้าเส้นชัย ก็เป็นพยัคฆ์ร้ายจากวัดบัวไซครับด้วยแหละครับตำบลบางไทรใหญ่ ในนามของเทพแสนชัยทีมงานของท่านผู้ช่วยจักริดไอ้หนุ่มหน้ามนคนลุ่มน้ำโขงกับกอกระจกกรมพระวาปี พี่น้อง จากอุดรธานี นะครับขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วยนะครับวันนี้ ลำดับแข่งขันครับ การตัดสิน อย่างเป็นทางการเหนือวาง กอกระจกกุมภวาปีกับเทพแสนชัยคณะกรรมการเส้นชัยผู้การตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือเทพแสนชัยด้วยเวลา1 นาทีกับ11 วินาทีครับ
เรามาดูเที่ยวที่21ครับประเภทเปลี่ยนสายน้ำครับ